เทียมโลละแปดสิบค่ะ
กระเทียมแปดสิบ
ค่ะ
กระเทียมไทยเหรอ
กระเทียมไทยค่ะ
โอ้นั่นกระเทียมโทนใช่ไหม
ใช่ค่ะ กระเทียมไทยกระเทียมม่วง
นี่หนูปลูกเองใช่ไหมเนี่ย
เออของที่ของที่บ้านปลูกอะค่ะ
เป็นครอบครัวโลไหลโลไหล
ครอบครัว
หอมอ่ะหอมอ่ะ
ถ้าหอมเนี่ยห้าโลร้อย
ฮะโลละยี่สิบ
ห้าโลร้อยโลละยี่สิบ
ซื้อโลเดียวไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวหนูขาย อันไหนหมด
หอมห้าโลร้อย
เหลือไม่ไม่ใช่เกินเกินก็แถม
โลละยี่สิบแดง
ไม่คิดอะไรมากขอให้ได้ขาย
ขายดีๆขายดี
ขอให้ได้ขายขอให้ได้ขาย
ขายขายดี
ได้ชอบอ่ะแม่ค้าแบบนี้ไม่คิดอะไรมาก
เออ
มามาเพื่อสนุกสนุกอย่างเดียว
เออ
ก็เหมือนพี่ยาขายของไม่ต้องคิดเยอะต้องคิดเยอะ
ขอให้ได้ขายเถอะ
นี่ไงโลละยี่สิบ
ขออย่างเดียว
ไปได้
เท่าไหร่อันนี้กี่ร้อยอันนี้กี่
อ่าพ่อค้าแม่ค้ามาช่วยซื้อกันจ้าหอมโลละยี่สิบ แม่ค้าปลูกเองจ้ามาซื้อเลยจ้าหอมโลละยี่สิบ เขาขายกันอยู่โลอะไรนะ
เอากระเทียมโล
ทั่วไป
โอ้ตลาดทั่วไป
ผมไม่ทราบเลย ผมไม่เคยซื้อเลยครับ
ห้าสามโลร้อย อันนี้ห้าโลร้อยอ่ะ
เคยจะซื้อที่แบบ
มา
น้อยเดียว
ใครจะเอาอีกกระเทียมโล
แกะแล้ว
เกษตรกรขายฟรีเลยมา ยี่สิบบาทโลยี่สิบบาทลูกค้าเอาไปเลย ห้าโลร้อยกระเทียมโลละแปดสิบ
หนึ่งโลนะคะไปมีแถมให้
แถมอย่างเดียวไม่มีคิดตัดเอาหอมโลนึงค่ะ
หอมห้าโล หอมโลละยี่สิบลูกค้าแม่ค้ามาเร็วโลละยี่สิบ
กลัวไม่ได้ใช่ป่ะ
มีแค่นี้เหรอ แม่ค้ามีแค่นี้เหรอ
นี่ค่ะ
มีเยอะไหม
เยอะพี่มันล้น
พรุ่งนี้เอามาดิพรุ่งนี้ขายดี
เอามาไม่ได้อยู่นครพนม
ต้องต้องหาคนมาช่วยขายนะ
เชิญนะคะเชิญค่ะ
คือทุกมาขายแค่หมด หมดกตีรถเปล่ากลับนครพนม
โลละยี่สิบบาทหอมหอม ถูกไหมถูกไหมถูกปะ
นี่นี่ซื้อไปพวงแล้วอยู่ที่บ้านยาว
อืม
ช่วยเทหน่อย
เป็นเอกอะไรนะขอหอม
พี่ช่วยเทหน่อย
ขอหอมเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> อ้าวก็บอกว่าขอหอมขอหอม
หอมซะหน่อยไม่ให้หอมอีก ไม่ยอมให้หอมอ่ะ
ถึงว่าเลยแล้วบอกขอหอม
พี่ยาหนูยิ่งไม่ค่อยอยู่ร้านลุง
ห้าโลร้อย
มาก
โลละยี่สิบ
แล้วมันเกินเหรอ
ไม่มันเออต้องมันไอ้ใช่ เฮ้ยเกิน เกินเกินอันนี้เกินไปอีกเกินไปอีก
เอาเอาแค่โลเดียวนะหอมค่ะ
หอยหอมเขาโลเดียว
โลเดียว
เจ้าไหน
ของพี่เขา
อ้าวเขาโลเดียว
โลเดียว
อ๋อโลเดียว
เสือมา
ห้าโลร้อยนะครับ
ห้าโลร้อย
ห้าโลร้อย
กินไม่ทันค่ะ
อืม
เท่ากันนั่นแล้ว
เอาอะไรที่
ใช่
เอาอย่างละโลเอาอย่างละโล
ต้องคิดว่าโล
เอาอีกหน่อยเพราะไม่พอ
หอมนี่เขาเอาไปทำทำไอ้นี้ได้ไหม
ทำอะไร
ที่ว่าใส่น้ำปลาหวาน
ใช่ไง
ใช่ไหม
ใส่เยอะๆอร่อย
โอ้
มะม่วงกำลังมีช่วงนี้น้ำปลาหวาน ใส่ไปเลยสองโล
อืมเอาไปทำน้ำปลาหวาน
อืม
ห้าโลร้อย
โลละยี่สิบ
แปดสิบกับยี่สิบ
เอาอย่างละครึ่ง
อย่างละครึ่งโลกระเทียมครึ่งโลหอมครึ่งโล เครื่องปั่นมีด้วยเหรอ เครื่องปั่นไหม นะ
ว่า ถูกกว่าเจ้าเรา
ใช่เจ้าเก่าขาย
มา
แล้วมาแล้วตะเพลินมาเหมาแล้ว
ชิมได้ไหม
ได้ ตะเพลินมาเหมาแล้ว
ชิมให้ดูหน่อยดิ
ตะเพลินเอาห้าโลเลยเหรอ ห้าโลเลยเหรอ
เอา เอาหอม มาโล
สองโล
สองโลถุงนึง
สองโลถุงนึง
ถุงนึงโลนึง
สามโล กระเทียมแปดสิบ
ไม่กระเทียมแปดสิบหอมยี่สิบ
เอาหอมสองโลถุงนึงแล้วก็โลนึง
ไม่มีป้ายเลยนะคะ
ไม่ได้ปรับ
เพิ่งมาถึง
ยังไม่
เพิ่งมาถึง
ไม่ได้ปรับไม่เป็นไรขายก่อนเลย
แบบดิ่งมาเลย ไม่ได้เตรียมอะไรค่ะ ดิ่งมาเลย
สองโลถุงนึงแล้วก็โลนึงถุงนึงจ้ะ หอมมาจากไหนครับเนี่ย
ของมาจากนครพนม
นครพนมเหรอ คนบ้านเดียวกันเดียวไผ่พงศธรครับใช่
หัวสวยนะหอม
รู้สึกว่าตะเพลินนี่เป็นคนกับทุกบ้านเลยนะ
หอมสวยนะหอมสวย
หัวใหญ่หัวใหญ่
สวยอยู่นะโลละยี่สิบลูกค้าหอม
เอาถุงไว้ผมไม่ได้นะ
ได้
เทียมผมไม่ได้เอานะผม
เอาเทียมก็ไม่ได้เอา
เอาเอาถุงมาเลยถุงนี้ เดี๋ยวผมไปโฆษณาให้
แล้วแล้วบอกว่าขายปลาทูแม่กองแหมนี่นครพนมมาบ่อยอยู่นครพนมอีกแล้ว
อืม
คนหลายบ้าน
ไม่เอาเทียมหัวจะมาเนี่ยหัวอยู่ไหน
เอาเลยหน่อยก็ได้พี่ไม่เป็นไร
เทเลยเท
เอาลูกล่วงให้ผม
เทที่อยากเห็น
พอดีร่วงพอดีไม่ไม่ร่วง
เทเท
เออพี่เอาเป็นช่อไว้ขาย
เทเลยเทเลย
ผมไปกินเอง
โอ้หัวใหญ่นั่นสวยดิตะเพลิน
ใหญ่นะเนี่ย
เอาเลยเอาเป็นช่อไว้ขายเอานี่ไว้ผมเนี่ย
สวยเนี่ยสวย
อย่างนี้ร่วง
เทเลย
เอาล่วงไปเลย
หัวใหญ่เลยอะ
ร่วงร่วงดีๆได้เยอะ
เอาไปถุงไว้ก็ได้นานอยู่ ที่ตลาด
นี่นอนอยู่นี่
ตัดตัดตัดแล้วเดี๋ยว
ใจเย็นขายขายเที่ยวแหละลูกค้ามา
แป๊บเดียวหมด
ขายราคานี้แล้ว
แป๊บเดียวหมด
เดี๋ยวคืนนี้ต้องตีรถไปนครพนมอีกป่ะเนี่ย
ไม่เอาล่วงให้ผมก็ได้พี่เอาชอบไปขายผมไม่จำกัดผมไม่กินเอง
ร่วงคุ้ม ร่วงยิ่งร่วงยิ่งคุ้ม
นะอย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรผมไปใช้เองไงไม่เป็นไร
ตีรถไปนครพนมแน่เลยทีเนี้ย
ใช่ถ้าขายหมดแล้วต้องไปเอาแน่เลย
ถึงรถเช้ารีบยกขึ้นรถเสร็จถึงเย็น
พี่กลับได้เลยพี่หมอให้พี่ยาไปเลยพี่ยาขายต่อได้พี่ตีรถกลับไปเอาใหม่ขายครึ่งหมอให้พี่ยาต่อ พี่ยาไม่ขายเอาหมดก็ได้ที่ต้องออกหรอกเอาเลย ไม่ต้องออกไม่ต้องออกคิดตังไป ไม่ต้องออกคิดตังไปไม่เป็นไร เออเอาไปกินเองไม่เป็นไรคิดไปเลย
ร้อยหนึ่งถุงละร้อย
ได้ ถ้าตังค์ไม่พอประตูมาแลกเอา ใส่รถครึ่งไปเลยใส่รถครึ่งไป
สามสิบบาท
เออโอเคเอาลงเลย นี่ไงสองโลไง สองโลกับโล
สี่สิบสามเจ็ดสิบ
สองร้อยยี่สิบห้าสิบสองร้อยเจ็ด